อาคารที่มีช่วงคานตั้งแต่5เมตรขึ้นไปจัดเป็นงานวิศวกรรมควบคุมความหมายคืออย่างนั้น มีอยู่2หรือ เห็นไหมฮะอาคารตั้งแต่3ชั้นขึ้นไปเป็นงานวิศวกรรมควบคุมแสดงว่าอะไรครับ ผู้ควบคุมงานผู้ออกแบบต้องถือใบประกอบวิชาชีพวิศวกรรมก็คือภาคีโยธาภาคีสามัญวุฒิอะไรก็ว่าไป นะครับแล้วแต่ขอบเขตของแต่ละใบนั้นได้แค่ไหน นอกจากบอกว่า3ชั้นขึ้นไปแล้วยังบอกว่าหรือใช้คำว่าหรือ ความสูงของชั้นใดชั้นหนึ่งมีความสูงตั้งแต่4เมตรขึ้นไป จัดเป็นงานวิศวกรรมควบคุมมีประโยชน์ในการเขียนผลงานครับตรงนี้นะครับ หรืออาคารที่มีช่วงคานตั้งแต่5เมตรขึ้นไปมีประโยชน์ตรงไหนรู้ไหมครับท่าน ทุกท่านลองนึกภาพออกนะครับสมมุติว่าเราไปควบคุมงานจบมาใหม่ๆไปควบคุมงานตอนแรกๆส่วนใหญ่คุมงานก่อสร้างอาคาร2ชั้นอย่างเงี้ย ไม่ใช่3ชั้นไม่ใช่งานวิศวกรรมควบคุมนั่นคือ เข้าใจกันอย่างนั้นแต่ความเป็นจริงปรากฏว่าคานเขายาวตั้ง5เมตร50เงี้ยคานยาว6เมตรอย่างเงี้ยต่อให้เป็น2ชั้นก็เป็นงานวิศวกรรมควบคุมเพราะฉะนั้นท่านหมายเหตุมาด้วย นะครับแต่ถ้าดูแค่ว่าไม่ใช่3ชั้นแล้วก็บอกว่าไม่ใช่งานวิศวกรรมควบคุมเนี่ยอาจารย์เขาไม่ทราบว่าหมายเหตุมาเลยนี่คือวิธีการเขียนเลย พอเป็นงานวิศวกรรมควบคุมอ๋อกรรมการตรวจเขาบอกอ๋อใช่งานวิศวกรรมควบคุมแต่แน่นอนครับคงไม่ใช่แค่2ชั้น3ชั้นนะครับท่านก็มีผลงานใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่พูดถึงตอนจบใหม่ๆนะครับอาจจะไปได้ไปทำงานโครงการหมู่บ้านสักแห่งหนึ่งที่มีอาคาร2ชั้นบ้าง3ชั้นบ้างสุดแล้วแต่ แม้แต่ อาคารโครงเหล็กครับเป็นที่จอดรถชั้นเดียวสแปนตั้งแต่5เมตร5เมตรขึ้นไปเนี่ยก็เป็นจัดเป็นงานวิศวกรรมควบคุม เพราะฉะนั้นเราต้องดูเงื่อนไขตรงข้อนี้ส่วนข้อ2อาคารสาธารณะทุกขนาด อาคารชั้นเดียวเป็นอาคารสาธารณะได้เป็นอาคารสาธารณะก็จัดเป็นงานวิศวกรรมควบคุมเช่นอย่างตลาดสดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น อาคารสาธารณะไม่ถูกระบุว่า ชั้นเดียว2ชั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ขอเป็นอาคารสาธารณะเมื่อใดก็ตามปั๊บนั่นแหละครับ ถือเป็นการวิศวกรรมควบคุมท่านเขียนผลงานได้แล้วเห็นไหม อีกอย่างหนึ่งที่ขอรบกวนทุกท่านสังเกตคือข้อ4เนี่ยวงเล็บ1 2 3ไล่ไปเรื่อยเลยถึงวงเล็บ21นะครับถึงวงเล็บ21เนี่ยท่านดูได้เลยนะครับอะไรเข้าข่าย นะครับ ยกตัวอย่างครับบางท่านบอกว่าเขียนถอดแบบประมาณราคาใน21ข้อนี้ไม่มีถอดแบบประมาณราคา shop drawing ไม่มีเพราะฉะนั้นไม่ใช่งานวิศวกรรมควบคุมพอเข้าใจไหมฮะตรงนี้ นะครับส่วนท่านจะเขียนเสริมอะไรก็แล้วแต่ท่านเขียนได้แต่ ไม่ใช่อยู่จัด1ใน21ประเภทงานวิศวกรรมควบคุม โอเคนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปพอพูดถึงลักษณะงานทางวิศวกรรม ตามกฎกระทรวงนะฮะ กฎกระทรวงว่าด้วยอะไรครับเมื่อกี้ที่พูดถึงกฎกระทรวงว่าด้วย สาขาวิชาชีพวิศวกรรม และวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมพ.ศ. 2550 ถ้าท่านจำคำนี้ไม่ได้ท่านก็คีย์คำว่ากฎกระทรวง วิศวกรรมพ.ศ. 2550 มันก็ขึ้นแล้วครับ นะครับส่วนเวลาท่านกรอกท่านไม่ต้องไปบรรยายด้านหลังหรอกนะครับว่าเอ้ยคำบรรยายคำการให้คำปรึกษาหมายถึงรายงานวางโครงการไม่ต้องหรอกครับ อันนี้กรรมการตรวจเขาเข้าใจนะครับขอให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับอันแรก ทีนี้เรามาดูหน้าถัดไป กรอบความสามารถของวิศวกร ที่พึงประสงค์ที่จะมาเป็นสามัญวิศวกรอันนี้ ต้องยกผลประโยชน์ให้กับกรรมการชุดเก่าๆที่ก็ทำกันมานะครับอันนี้ก็ขอบอกเลยว่าต้องขอขอบคุณ PowerPoint ชุดนี้จากที่เขาทำไว้เดิม ทักษะความรู้ความชำนาญ นะวัดทักษะความรู้ความชำนาญการจะมีทักษะความรู้ความชำนาญนี่เราทำงานมา ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยนะครับเรามีทักษะความรู้ความชำนาญแน่ๆ นะครับการบริหารจัดการทางด้านเทคนิคมีการแก้ไขงานงานทุกงานมีปัญหาแก้ไขยังไงวิเคราะห์สังเคราะห์เป็นไหมแก้ปัญหายังไง ทักษะการสื่อสารปฏิสัมพันธ์ตรวจสอบจากอะไรครับเวลาสอบสัมภาษณ์พูดคุยทำความเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นบางท่านไม่ค่อยพูดไม่ค่อยบรรยายก่อนสอบนี่ท่านซ้อมพูดคนเดียว นะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งแหละ ท่านเข้าใจของท่านคนเดียวไม่พอท่านอธิบายให้ชาวบ้านเข้าใจด้วย ให้ผู้ร่วมงานเข้าใจด้วยก็เวลาสอบสัมภาษณ์ท่านอธิบายให้กรรมการเข้าใจว่าท่านพูดทางด้านวิชาการไม่ใช่วิชาการจ๋าแบบนั้นนะครับวิชาการทางด้านเทคนิคที่มีการทำงานกันจริงๆภาคปฏิบัติ สำนึกทางวิชาชีพต่อสังคมสาธารณะสิ่งแวดล้อมและจรรยาบรรณอย่างนี้เป็นต้น จรรยาบรรณในอดีตมี15ข้อปัจจุบันแบ่งเป็นหมวดหมวดรวมแล้ว25ข้อแต่อาจจะไม่ใช่ทุกข้อที่พูดถึงว่าต้องหรือห้าม นะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ทำความเข้าใจไว้จรรยาบรรณมีกี่ข้อจรรยาบรรณเป็นกฎหมายไหมเอาโอเคครับไปต่อนะครับ เรามาดูว่าขอบเขตในการทำงานขอบเขตในการทำงานประเภทอาคารอันนี้ขอยกตัวอย่างครับ ขอยกตัวอย่างขอบเขตการทำงานประเภทอาคาร ท่านดูทางด้านกรอบซ้ายเห็นไหมครับกรอบซ้ายทั้งหมดเนี่ยท่านจะเห็นว่าอาจารย์ขอชี้ตรงนี้นะครับ ขอชี้ว่า ขอชี้ตรงนี้เห็นไหมฮะลักษณะงาน ขอวงอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะดูสิครับทั้งหมดเนี่ยลงมาถึงเนี่ย เป็นไงครับ ลักษณะงานตามกฎกระทรวงไงครับงานให้คำปรึกษางานวางโครงการงานออกแบบคำนวณงานควบคุมการสร้างการผลิตงานพิจารณาตรวจสอบงานอำนวยการใช้ทั้งหมด6ข้อใช่ไหมครับ ตามที่พูดไปแล้วนั่นคือลักษณะงาน ตามกฎกระทรวง นะครับ ส่วนระดับชั้นเห็นไหมระดับชั้นทำอะไรได้บ้าง เรามาดูครับภาคีวิศวกรทำอะไรได้บ้างกรณีประเภทอาคารเห็นไหม3วงเล็บ1 4วงเล็บ1 นะครับ ภาคีวิศวกรทำอะไรได้บ้าง งานให้คำปรึกษานี่ทำไม่ได้อยู่แล้วเขาให้วุฒิวิศวกร นะครับ งานวางโครงการทำไม่ได้นะครับงานวางโครงการทำไม่ได้ งานออกแบบคำนวณทำอะไรได้บ้างครับอาคารที่มีความสูงไม่เกิน4ชั้นนะเป็นงานวิศวกรรมควบคุมตั้งแต่3ชั้นถูกไหมครับ แต่ออกแบบได้ไม่เกิน4ชั้น หรือชั้นใดชั้นหนึ่งมีความสูงไม่เกิน5เมตรส่วนคานนั้นได้โอเคทุกขนาด ควบคุมงานก่อสร้าง อาคาร8ชั้น ไม่เกินนะครับไม่เกิน8ชั้น อาจจะเลอะทั้งหน่อยนะครับแต่คุยกันเหมือนแบบ สบายๆงานพิจารณาตรวจสอบทำได้ทุกขนาดงานอำนวยการใช้ทำได้ทุกขนาด นะครับ เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าภาคีวิศวกรมีข้อจำกัดอย่างมากเลยดูแล้ว ด้วยเหตุนี้เองสภาวิศวกรเองพยายามสนับสนุนให้มีการเลื่อนขั้นจากภาคีวิศวกรมาเป็นสามัญวิศวกรท่านดูสามัญวิศวกรสิครับ สามัญวิศวกร ท่านจะเห็นเลยทำได้ทั้งหมดยกเว้นการให้คำปรึกษาซึ่งเขาให้วุฒินะครับเพราะฉะนั้น พวกเราควรจะ เลื่อนขั้นมาเป็นสามัญวิศวกร เมื่อเราถือใบอนุญาตตั้งแต่3ปีขึ้นไปและทำงานมีผลงานเพียงพอ นะครับอันนี้เป็นตัวอย่าง ที่ยกตัวอย่างมานี้คือประเภทอาคารทั่วไป4วงเล็บ1ท่านจำได้ไหมครับเมื่อกี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูหน้าถัดไปกัน นะครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ เรามาดูประเภทอาคารสาธารณะบ้างเห็นไหมครับอาคารสาธารณะที่เมาส์ชี้อยู่เนี่ยอาคารสาธารณะคือ4วงเล็บ2อยู่ในหัวข้อ4วงเล็บ2ลักษณะงานเหมือนเดิมครับงานให้คำปรึกษางานวางโครงการมีอยู่ทั้งหมด6ลักษณะงานภาคีวิศวกรทำอะไรไม่ได้บ้างหรือทำอะไรได้บ้าง ปรากฏว่างานให้คำปรึกษานี่ทำไม่ได้เลย งานวางโครงการนี่ทำไม่ได้ งานออกแบบและคำนวณทำไม่ได้3ตัวนี้ทำไม่ได้เลย นะครับงานควบคุมการสร้างหรือการผลิตมีความสูงไม่เกิน8ชั้น เหมือนเมื่อกี้ เอาถ้าสูงเกิน8ชั้นทำไงต้องทำภายใต้การกำกับดูแลของสามัญคำว่าทำไม่ได้เนี่ยหมายถึงอย่างนี้ แต่ข้อหนึ่งเนี่ยการให้คำปรึกษาเนี่ยไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ เราสงวนไว้ที่วุฒิอยู่ ระดับสามัญวิศวกรทำไม่ได้ก็คืองานให้คำปรึกษาที่เหลือทำได้หมด ทีนี้ที่อยากให้ดูกันและยกตัวอย่างตรงนี้ก็เพราะว่าอย่างงานวางโครงการเนี่ยทำไม่ได้ นะครับ แต่ เราทำภายใต้การกำกับดูแลของสามัญวิศวกรหรือวุฒิเนี่ยได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราส่งผลงานอย่าลืมเขียนว่าทำภายใต้การกำกับดูแลของสามัญวิศวกรหรือวุฒิวิศวกร